วันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่ อะไรวะ
เศร้าเอสบ่
เศร้าเอ็ด
อ่าเศร้า
ยี่สิบเอ็ดอ่า
พฤษภาห้าแปดเรามาลอง REVO ตัวใหม่นะครับ วีโก้ไม่เปลี่ยนโฉมมาสิบปีนะครับ อย่างแรกเลยที่ประทับใจผมนั่งหลังนะเพื่อจะได้เห็น อ่าอันนี้ช่องใส่กระป๋องเบียร์มีสองมาตรฐาน แต่ที่ดีนี่ครับ โอ้โห รถกระบะ มีแอร์ด้านหลังนะครับ สามารถปรับได้ อ่ะเซลเปิดข้างหน้าสิครับ อันนี้พิเศษมากเขาเรียกอะไรนะ cool box ใช่ไหม
กูบอก
cool box สามารถแช่เบียร์ได้ประมาณสี่กระป๋องนะครับ เก็บความเย็นได้ อย่างเราซื้อ เอ็ม
รักษาอุณหภูมิ
ร้อยซื้อ อ่ากาแฟกระป๋องอะไรก็เราเก็บไว้ในช่องนั้นได้นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อความปลอดภัยมีถุงลมทั้งหมดเท่าไหร่นะครับเจ็ดลูกเนาะ ด้านหน้าแล้วตรงเข่าด้วย ปกติมันไม่มีตรงเข่าให้
เขาเนี่ย
อืม
ตัวนี้หนึ่งตัวนี้หนึ่ง หนึ่งสองสาม
อืม
สี่ห้าหก
อืม
แล้วก็เจ็ด
อ่าอ่าอาจารย์ปุ้งครับเป็นยังไงมั่ง
โอ้นิ่มมาก
นิ่มมาก
นิ่มมาก
แผงหน้าปัดเป็นยังไงตัวนี้ มันดูลึกไปไหม
ไม่
ไม่นะ
เออก็
อืม
ก็ปกติเนาะ
ปกติท่านดูนะครับไอ้ปกติมันจะมีที่จับ คนขึ้นใช่ไหมตรงนี้ ไอ้ตรงราว โอ้ด้านหลังก็มีนะนี่ ไอ้ตรงแฮนด์จับนี่
โอ้ไม่ เออเอาแนวไป
ข้างบนโอ้โหมีรอบเลย
นะ
ค่อนข้างจะกว้าง ห้องกว้างแล้วก็เงียบ
ดีมาก นิ่มมาก
ตอนนี้ขับเท่าไหร่
ตอนนี้แปดสิบ
ขับแปดสิบ ไม่มีเสียงลมภายนอกเข้าเลยนะครับ
เพราะว่าเขามีตัวครีบครับ
อืม
ตัวครีบตัวนี้นะสามครีบ สามครีบก็ลดแรงกระแทกของเสียดสีของลมนะครับ สามครีบคือตัวนี้
ช่องว่างคอ
ช่องต่างๆก็เยอะ
ใน
ตัวนี้ชาร์จแบตได้ชาร์จชาร์จชาร์จไฟได้นะครับ
อ่า อ๋อมีที่ชาร์จไฟ เออ มันกว้างมันกว้างตรงนี้
ร้อยวัตต์ ร้อยวัตต์
เครื่องเท่าไหร่ครับ เครื่องตัวนี้
สองพันแปด
เครื่องสองพันแปด แรงม้าเหรอครับ
แรงม้าอยู่ที่ร้อยแปดสิบสองแรงม้า
ร้อยแปดสองโอ้ ไม่ต้องห่วงเลย
ครับ
ออกตัวไฟแดง ฟืดฟัดเลย
อันนี้เปิดตรงไหนเนี่ย อ๋อ ระบบสัมผัส
อืม
ครับผม
อุ้ยตาย คือบันนอกเถอะวะสิริพรไหม
อืม ดูช่องเสียบเอกาแฟนี่ ตรงนั้นด้านข้างนั้นคืออะไร ใช่ไหม
ตัวนี้ใส่พวกเกี่ยว
อ๋อ นี่ไง ใส่พวกแก้ว อ๋อ ก็มาตรฐานเนาะ ปกติรถกระบะมันจะไม่มีด้านข้างให้เนาะ มันจะให้ไว้ตรงประตูกาแฟกับไว้ตรง
อืม
ตรงเอเกียร์
ตัวนี้ soft close ครับ soft close
soft close โอเค ก็ลึกดีครับ เดี๋ยวผมกำลังดูอยู่ โอ้ มันช่องเล็กช่องน้อยเยอะมากเลย มี เราสามารถซ่อนตังเมียได้หลายหม่องมากเลยนะครับ อืม
มีราวแขวนผ้าด้วยนะครับข้างหลัง
ครับ
ไอ้ยะ
โอ้นี่นี่
ราวแขวนผ้า
นี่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 
เออ
เราแขวนเสื้อเวลาเราไปราชการเนาะ ใส่สูทใส่อะไร
อ่า
แขวนไว้เลย เออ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  คนแหลมเลยแหลมเลย เดี๋ยวเราจะลองทดสอบความเร็วนะครับที่
ด้านหลังมีแอร์แบ็กด้านหลังก็แอร์แบ็ก
ร้อยซาวนะครับ ว่าจะ วืดวาดไหม
เว้ยลอยซาวเลยบ่
ร้อยซาว ฟังเสียงลมเสียงเครื่องนะครับ การออกตัวเป็นไงมั่ง
โอ้การออกตัวนิ่มมาก เหมือนรถเก๋งอ่ะ เหมือนขับรถเก๋งเลยเนี่ย
อืมเก่งวีออสป่ะ
เก๋งวีออส
วีออสมันไม่นิ่มนะ
ไม่นิ่ม
ไม่นิ่มผมผมก็ขับวีออสอยู่
วีออสนี่คาดแข็งพร้อมนะ
เอาปุ่มพวกข้างหน้าตรงพวงมาลัยนี่จะมีให้แต่เฉพาะรุ่นท็อปไหม
ครับ
จริงๆ คาดวีออส
อืม
บางรุ่นก็มี
แข็ง
บางรุ่นคือตัวรองท็อปก็มีครับ
อืม
ตัวนี้คาดคาดนิ่มมากเลย
ตัวนี้สามารถรับโทรศัพท์อ่าเป็นพวกอ่า smart อ่าพวกไอโฟนนะครับ รับได้เลย
อืม
ต่อสัญญาณบลูทูธแล้วก็ลำโพงมีอยู่หกตัวใช่ไหมครับ เราพูดเลย
โอ้เจ๋ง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 เลย
นะครับเราพูดเลย สามารถรับได้ รับพูดรับโทรศัพท์
ดูขานะครับ ขนาดคนนั่ง คนนั่งด้านหน้า
อืม
เหยียดขาสุดแล้วนะครับ ด้านหลัง
อ่า
โอ้มันมันลึกมันกว้างเลยนั่งสบาย ด้วยเบาะที่ปรับมาใหม่มันมันจะไม่ทำเสมออย่างนี้นะครับ
อันนี้ร้อยแล้วนะนี่ความเร็วร้อยแล้วเนี่ย
มันจะทำมันจะทำเฉียงเงี้ยทำให้ก้นเราเข้าไปในร่องมันจะนั่งสบายขึ้น
อืม
พนักพิง โอเค
นุ่มกว่าฟอร์จูเนอร์
เออ
นุ่มนุ่มนุ่มแล้วก็
อ่า
เอ่อคาดเบามากเลย ผมว่าคาดเบากว่าวีออสอีกนะนี่
ตอนนี้ เบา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 วิวเลยผมตกใจเลย ตอนนี้ขับที่ร้อยก็ยังเงียบนะครับ เงียบมาก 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 เก็บเสียงลมอะไรได้ดี
อืม
ร้อยสิบ
ไม่หวือหวานะ
อ่าเงียบเงียบ
อืม โอเค
โอเคนะนิ่มมาก นิ่มมาก
ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะครับ ปุ่ม โฟร์ wheel นี่มันมีปุ่มอะไรมั่ง
ครับ
Eco Mode อ๋อ โอ เค
Power Mode
Power Mode
อืม
Eco ก็คือประหยัดน้ำมัน Power คือกินน้ำมันแต่อัตราการเร่งจะดีขึ้น
อืม
อืม
ถ้าเราขับทางไกลอย่างนี้เนาะยาวๆก็
ครับ
Eco Mode ใช่ไหม
ครับผม ตัวเครื่อง four นะครับ
อืม
ปุ่ม four จะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม four อันนี้สี่ four คือขับเคลื่อนสี่ล้อ
เออลองเปลี่ยนเลนสลับตะกี้
อืม
ไม่สายเลยครับ นิ่งมากเลยนะครับ ไม่มีโยกนะ ปกติถ้าเป็นพูดตรงๆนะวีโก้ตัวเก่าถ้าเปลี่ยนเลนเนี่ย เราจะรู้สึกว่าโยกเลยเหมือนนั่งรถทัวร์สองชั้นเลยนะครับ
อืม
แต่อันนี้โอ เงียบแล้วด้วยรถที่ใหญ่วิ่งร้อยซาววิ่งร้อย ก็ไม่เหมือนเร็วเนาะ
อืม เหมือนเหมือนเหมือนแลนสี่หกสิบ
อืมมันแรงที่หกสิบอีหลี อืม
ไปกรุงเทพก็สบายนี่มันเลยส
อืม
ว่า
นั่งเป็นไงบ้างมันพอดีขาไหม
ถ้าพี่ออดไปไปกรุงเทพนี่ลงจากรถนี่ขาสั่นดึกๆๆปวดขาเหยียบขาขาแข็ง
ตอนแรกผมลองขับดูนะ แต่ว่าผมตอนนี้ผมมานั่งดูว่าเบาะหลังเบาะหลังทำได้ดีมาก
เออ
เบาะหลังทำได้ดี
เอ๊ะ นี่ฮอดแนวแนวหอยไอ้ถุงโอวัลติน
ถุงขนม เออแมน
ถุงโอเลี้ยง
ครับด้านหลัง
อืมด้านหลังมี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 
ถุงโอเลี้ยงเออ
ลืมเลยตะกี้ว่าจะว่าอะไร อ๋อ
อุ้ยเป็นแต่มีแฟนหลายคนเนอะหนึ่งสองสามสี่โอ้ยได้ไปได้ไปได้
พอ นั่งนั่งข้างหลัง นั่งข้างหลังเบาะหลังทำได้ดีมากเลยนะครับ จนผมรู้สึกว่าอยากเอาเบาะหลังไปไว้ตรงเบาะคนขับเลยนะครับ
พล คุณชายที่หนึ่งคุณชายที่สองคุณชายที่สามเออเขาทาไปเลย
อืม เอาเอาเอาออกซื้อออกซื้อออกซื้อได้เนี่ย
อุ้ยตายแล้วความลับ
ตาแล้วอ่าแค่นี้ละครับ
แตกหมดเลย
เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไป